ครับสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับเจอกับผมอีกหนึ่งคลิปแล้วนะครับผมนะมิกช่อนข้างทางนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพานามาตกปลา ผมพาน้ามาตกปลา นาน้ำท่วมครับตอนนี้น้ำมันเริ่มเนี่ยเริ่มลดละฝนเริ่มเข้ามาอีกทีนะครับ รู้สึกว่าจะมีพายุเข้ามาอีกรอบนึงแต่ทีเนี้ยน้ำเนี่ยมันยังคาอยู่ในนาอยู่นะครับเนี่ยนาก็ประมาณอย่างเงี้ยครับ มันยังคาอยู่ในนาอยู่ผมว่าปลาเนี่ยมันต้องมันรวมกัน อยู่ในแอ่งแอ่งใดสักที่นึงอะตรงนี้นี่แหละ น่าจะมีตัวนะครับผมว่าน่าจะมีตัวนะผมว่าผมไม่น่าจะแห้วนะวันนี้ <laughs> นะครับพยายามจะไม่แห้วนะครับพยายามจะหาตัวให้ได้นะครับวันนี้ ก็วันนี้เหยื่อที่ใช้เนี่ยครับ ตัวนี้เป็น ที อาร์ ครับ ของนายเอกกระเท่ารกนะครับตัวนี้ ที อาร์ สามจุดห้า เป็นใบหลิวสองใบ อย่างเงี้ยครับ ตีน้ำ ตีน้ำน่าจะดีอ่ะ อ่าเมื่อกี้ผมลองเวียงเวียง เวียงเวียงดู action ให้เหยื่อไม่มีน้ำหนักผมกลัวเหยื่อไม่มีน้ำหนักทีแรกนะ อืมแต่เนี้ยพอลองเหวี่ยงไปโอ้ยตีไกลครับตีไกลเลย อ่าเดี๋ยวจะใช้ตัวนี้นี่แหละครับ ตกปลาช่อนนาตรงนี้ดูว่า มันจะมีผลงานไหมแล้วก็จะมีตัว มากน้อยขนาดไหนนะครับฝากนะช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับก่อนนะครับไปชมคลิปนะครับฝากนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับผมติดตามน้ามิกช่อนข้างทางหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปตกปลากันเลยดีกว่าครับ นะครับดีดออกโอ้โห โหมันกัดแล้วมันดึงเลยครับผมต้องวัดเลยครับจังหวะนี้ โอ้โห นิดเดียวครับ โดดเลยครับเมื่อกี้ เสียดายครับ ที อาร์ เดี๋ยวใหม่ครับ มันเจ้าอยู่เปล่าวะ นี่ครับ ที อาร์ ครับ กัด นี่ครับผม ที อาร์ ของน้าเอกครับ กระเท่ารกนะครับนี่ ไซส์ก็ ปลาเกลือครับไซส์ปลาเกลือ ไซส์นี้ก็ ถ้าทำกับข้าวเนี่ยอร่อยนะครับไซส์นี้ <laughs> นะครับ ตัวเล็กขนาดนี้ยังวัดติดเลยครับ เนี่ยครับตัวเล็กขนาดนี้ยังวัดติดเลย นี่ครับ ที อาร์ สามจุดห้า นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับของน้าเอกกระเท่ารกนะครับ ไซส์สวย ไซส์น้อยๆตัวสวยๆไซส์ก็ที่เห็นนะครับปลาเกลือ เยี่ยมครับ ใช้ได้ผล อือหือหูยน้ำบานเลยนะ เฮ้ย เกือบหัวทิ่มเนี่ยเมื่อกี้ มันเป็นโคลนเนี่ยครับนะนะนี่ดูนี่ครับ มันเป็นโคลนเกือบลื่นเลยเมื่อกี้วัดอะโอ้โห ขาหลักลื่นนะครับ มืดแล้วครับนะนะเดี๋ยวผมมาต่อตอนเช้านะครับ วันนี้มองอะไรไม่เห็นละ นี่ครับได้มาหนึ่งตัว <laughs> รอดแห้วครับเดี๋ยวตอนเช้าเรามาดูกันครับว่าจะมีผลงานมากน้อยหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับนะ เดี๋ยวเจอกัน พรุ่งนี้เช้า ไปมืดแล้ว ก็ สวัสดีตอนเช้านะครับนะนะ เมื่อวาน มันมืดจัดครับ <laughs> ผมมองอะไรไม่เห็นอย่างผมกลัวงูด้วยครับตอนเย็นเมื่อวานเนี้ยครับ อันนี้ก็เลยมาต่อตอนเช้าดูนะครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่า นะครับเมื่อวานก็ได้ไปตัวหนึ่งครับไซส์เล็กๆครับไซส์ปลาเกลือนะครับกับผลงานนี่ครับ ผลงานกบ ที อาร์ สามจุดห้า ครับ ของนายเอกกระเท่ารกนะครับตัวนี้ครับผมผมใช้เป็นสีเขียวอยู่ครับตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันว่า จะมีมากน้อยยังไงนะครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมเลยครับ ลองเปลี่ยนเป็นสีเทาดูนะครับนะ โอ้โห มันมุดหญ้าแล้วครับนะ เสียดายว่าดูที่ตัวเบ็ด ตัวเบ็ดก็เปิดอ่ะโอ้โห เสียดายอ่ะ เปลี่ยนสีเอาเรื่องเลยครับนะ ไซส์ดีด้วยนะเมื่อกี้ โห ฟองฟอดเลยครับ <laughs> ไม่น่าจะกัดแล้วแหละดูแล้วนะ
มันจะมีไหมเล่า แต่มีแต่มันจะกินไหมเท่านั้นแหละ
ครับ
เอาของจริงของแท้
<laughs> ของปลอมครับ เหยื่อปลอม
มันก็หลง
อันนี้นาลุงเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ทำไปเนี่ยเช่า
อ๋อเช่าเขา
แต่ลุงไม่ทำลุงให้เขาพูดมาทำ
ครับ
ทำมาสิบกว่าปีแล้วเหนื่อย
อ๋อ
มันสูบน้ำออกมันเปิดไม่ออก
<laughs> อ๋อ
มันต้องสูบย้อนสอนไปสูบทอดเอา
อ๋อมันก็เลยขังอยู่อย่างเงี้ยนะครับ
เออขังถ้าไม่สูบก็ขังเนี่ย เขาไม่ทำเลยแต่ก่อนลุงต้องทำเขาต้องบอกว่าต้องสูบออก
ครับผม
เหนื่อยเช่ามา
<laughs> ใครก็ไม่รู้เอาปากไว้ครับ ไม่เก็บด้วยนะ ก็จบลงไปแล้วนะครับนะ วันนี้ปลากัดหลุดกระจายเลย ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> ผมก็คงอ่อนเองนะครับ มันอย่างนี้ มันเป็นหมายที่แบบมันเป็นนา เอ่อ หญ้าครับ หญ้าที่มันตาย พวกฟางที่มันตายครับ มันเยอะครับ พอมันเยอะแล้วมันก็กัดปุ๊บแล้วมันก็มุดไปในไอ้นี้เลย ในสวะในพวกฟางอย่างเงี้ยครับ แล้ววัดมาในตัวเบ็ดเปิดนะครับ ไม่ใช่ไม่เปิด แต่มันติดหญ้ามาก่อนปลา ปลาก็สะบัดหลุดออกตลอดเลยครับ ทีเนี้ย มันก็ นั่นแหละครับ เป็นข้อแก้ตัว แห้ว <laughs> เอ้ย ไม่แห้วดิ เมื่อวานผมได้มาตัวนึง ได้ เมื่อวานผมได้มาตัวนึงครับ เมื่อวานนี้มันน้ำโล่งๆที่มันวิ่งเข้ามากัดนะครับ ก็เลยได้มาหนึ่งตัวนะครับ ก็ถือว่าเนี่ยครับ กบตัวนี้เนี่ย ใช้ดีครับ ปลากัดดีมากนะครับ ปลาไล่ ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ เอ่อ ใบหลิวตีน้ำเสียงดังมากเลย เสียงดังเป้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 งโห ผมชอบใบหลิวเงี้ย เสียงตีน้ำดังครับ เสียงมันใสๆดีครับ ของน้าเอกครับ กระเท่ารกนะครับ เป็นกบยาง ที อาร์ สามจุดห้า ครับตัวนี้ อ้าวโห ใช้ดีครับ ใช้ดี เดี๋ยว ครั้งหน้าเดี๋ยวผมมาแก้ตัวใหม่ครับ เนี่ยหมายน้ำแบบเนี้ย เดี๋ยวผมมาแก้ตัวใหม่ครั้งหน้านะครับผม ครั้งนี้ผมรีบไปทำงานก่อนนะครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณ คุณผู้ชมทุกคนนะครับผม แล้วก็ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้น้ามิกช่อนข้างทางหน่อยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนแล้วครับผม นี่ครับหมายหมายนาน้ำท่วมนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ